สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับวันนี้เราเปลี่ยนสถานที่นิดนึงเราจะมารีวิวสินค้าที่ Enterprise จ๋าเลยนะครับเป็นเครื่อง Server จากทาง Super Micro นะครับซึ่งเครื่อง Server เครื่องนี้น้ำหนักมากนะครับเราก็เลย ไม่ได้ใช้สถานที่ปกติในการรีวิวเราก็เลยมาอยู่ในคลังสินค้าของทาง QuickServ เองนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันนะครับกับเครื่อง Server Super Micro นะครับในรุ่นนะครับ A+ นะครับ AS 4124 GS ซึ่งมีโมเดลย่อยว่า TNR ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีสเปคแบบไหนบ้างนะครับ สำหรับ Server รุ่นนี้นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับเป็นแบรนด์ Super Micro นะครับในรุ่น A+ Server ซึ่งผมจะเรียกตัวย่อว่า AS นะครับ AS 4124นะครับ GS นะครับโมเดลย่อย TNR นะครับ ตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาให้รองรับการทำงานที่เกี่ยวกับพวก AI นะครับ Deep Learning นะครับหรือว่าจะทำพวก High Performance Computing นะครับก็รองรับแบบเหลือเฟือเลยนะครับตัวเครื่องเนี่ยโมเดลตัวนี้ใส่ CPU ที่ 2 ตัวนะครับ รุ่นที่ขึ้นด้วย A+ นะครับก็คือว่า Server ใช้ CPU AMD ตัว EPYC นะครับซึ่งตามสเปคเนี่ยเขารองรับนะครับตัว Core นะครับ CPU ต่อตัวเนี่ยสูงสุดถึง 64 Core นะครับนั่นหมายถึงว่าเครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับใส่ 2 CPU เราจะมีทั้งหมด 128 Core เยอะมากมหาศาลนะครับส่วนภายในเองเนี่ยก็สามารถติดตั้ง GPU นะครับได้หลากหลายการ์ดมากๆนะครับแต่เดี๋ยวรายละเอียดทางด้านเทคนิคเรามาดูกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราได้เปิดเครื่องนะครับแล้วรีวิวด้านหน้าด้านหลังนะครับอันนี้ผมอยากให้รู้ถึงโมเดลแล้วก็ ตัวบุคลิกตัวแชสซีภายนอกของเขาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าดูจากขนาดเนี่ยจะมีขนาดทั้งหมด 4U นะครับตรงนี้เป็นหู rack นะครับให้มาตัวดิสนะครับจริงๆ drive cage เนี่ยเหมือนว่าจะติดตั้งได้ 2 ชั้นนะครับแต่ว่าด้วยตัวสเปคเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันมีดิสทั้งหมดแค่ 24 ลูกนะครับ drive cage ข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นแค่ ตัวรังผึ้งนะครับที่ให้ลม flow ผ่านไปได้นะครับ ด้านนะครับด้านมุมนะครับถ้าหันหน้าเข้าเนี่ยด้านซ้ายก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับมีปุ่ม reset นะครับแล้วก็ไฟ สถานะต่างๆเนาะการเปิดเครื่องการอ่านเขียนฮาร์ดดิสก์แล้วก็สถานะตัวแลนนะครับรวมไปถึงตัวไฟ diag นะครับก็จะมีมาให้ที่มุมด้านซ้ายทั้งหมดนะครับส่วนสเปคของตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ24 ลูกนะครับ Hot Swap นะครับขนาด 2.5 นิ้ว หมดเลยนะครับสังเกตที่สีดิสก์ให้ดีนะครับดิสนะครับที่เป็นสีส้มนะฮะสังเกตว่าเราจะมีตัวอักษรที่เขียนว่า NVMe นะครับก็คือรองรับตัวดิสนะครับที่ใช้ตัว bus PCI Express นะครับในการคุยกับตัวเครื่องโดยตรง ซึ่งจะได้ bandwidth มหาศาลเลยนะครับอันนี้สีส้มก็คือรองรับทั้งหมด 4 ลูก นะครับส่วนที่เหลือนะครับอีก 20 ลูกทั้งหมดตรงนี้นะครับก็จะรองรับดิสที่เป็นพวก SATA นะครับทั่วๆไปนะฮะแต่ว่าในงานที่เป็นในเรื่องของพวก AI นะครับหรือว่า Deep Learning ต่างๆเนี่ยบางทีเรื่อง capacity เราอาจจะไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่นะครับอาจจะมาโฟกัสในเรื่องของตัวดิสที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ซึ่งตัวเครื่องก็ รองรับ ด้วยดีนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ด้านหน้าคงไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับให้ข้อมูลไปนิดนึงแล้วกันว่าตัว drive case เนี่ยตัว drive carrier ตัวเนี้ย นะครับ Super Micro ให้มาครบเลยนะครับเราสามารถที่จะซื้อดิสจากภายนอกนะครับซึ่งเราก็จะมีตัวที่มันเป็น Certified Disk นะครับก็ค่อนข้างที่จะรองรับดิสในตลาดทั่วๆไปนะครับซื้อมาใส่ได้นะครับซึ่งดิสข้างนอกเองเนี่ย ถ้าเทียบกับพวกเครื่องที่เป็นแบรนด์เนมแล้วเนี่ยก็ราคาถูกกว่าพอสมควรนะครับถ้าท่านไหนอยากได้ดิสขนาดไหนก็ลองถามทางเซลล์จากทาง QuickServ ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในเครื่องแล้วก็ด้านท้ายเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ สังเกตว่าเราจะติดตั้งตัวการ์ดไว้เต็มเลยนะครับ การ์ดตรงนี้ก็คือเป็น GPU ทั้งหมดเลย นะครับ ตามสเปคที่ผมได้แจ้งไปข้างต้นนะครับ คือตัวเครื่องเนี่ยนะครับจะมีตัวสล็อตที่เป็นแบบ PCI Express X16 นะครับ ซึ่งปัจจุบันรองรับที่เป็น Gen 4 แล้วนะครับ ขนาดนะครับ ถ้าดูจากช่องดีๆนะครับ 1 การ์ดจอเนี่ยมันใช้ไป 2 ช่องนะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่า Double Width นะครับ จริงๆอ่ะการ์ดจอที่เป็น Single Width ก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับเรา config มาแบบ full เลยนะครับ การ์ดแต่ละตัวเนี่ยจะเป็น Double Width นะครับ คือใช้ 2 ช่อง 2 ช่อง 2 ช่องนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยเราติดตั้งมาทั้งหมด 8 การ์ด นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวมาเปิดฝาเครื่องดูข้างในว่าจริงๆแล้ว GPU ที่เราติดตั้งมาเนี่ยเป็น GPU รุ่นไหนนะครับ มาดูด้านล่างกันก่อนนะครับ ตัว power supply นะครับ ไล่เรียงมานะครับ ตัว power supply ตัวนี้นะครับเป็นขนาด 2,000 วัตต์ นะครับ 2,000 วัตต์เลยนะครับ เรามีทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเราดึงมาดูกันดีกว่านะครับเรามีทั้งหมด 4 ตัวนะครับเดี๋ยวขอดึงฝั่งนี้แล้วกันเนาะ <coughs> นะครับ <coughs> สเปคผมถอดมันแล้วกันนะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัว 80 พัท นะครับไทเทเนียม นะครับดูสเปค AC นะครับที่ผมแจ้งไปก็คืออยู่ที่ 2,000 วัตต์ นะครับ1ลูกก็ลูกเล็กมากเลยนะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการผลิตนี้ค่อนข้างดีเลยครับ 2,000 วัตต์ตัวนิดเดียวเองนะครับ <coughs> โอเคนะฮะ ก็จะมี2ด้านนะครับ เป็นแบบ2บวก2นะครับ หมายถึงว่า ตัว power supply เนี่ยสามารถที่จะเสียได้ 2 ลูกเลย โดยที่ระบบยังทำงานได้นะครับ ตัวการจ่ายไฟก็ถือว่าเพียงพอนะครับ เป็นแบบ2บวก2นะครับ มาดูพอร์ตนะครับ ตัวนี้มีพอร์ต Standard VGA มาให้นะครับ ต่อจอเนาะติดตั้งมีพอร์ตตัว RS 232นะครับ แล้วก็มีพอร์ต LAN นะครับที่เป็นแบบกิกะบิต ตัวนี้เป็น on board นะครับความเร็ว1กิกะบิตมาให้ 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็มีตัวพอร์ต management นะครับ เป็นตัว IPMI ตัวนี้ นะครับ ซึ่ง Super Micro เองเนี่ยก็มีหน้า Dashboard Management มาให้ที่ค่อนข้างจะโอเคเลย ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่ง ในตลาดนะครับ รวมไปถึงเนี่ยเขาให้ตัว Remote KVM นะครับที่เป็น KVM over IP เนี่ยมาเลย โดยที่เราไม่ต้องเสีย license นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเองเนี่ยถ้าเราต้องการทำ Remote Management ที่เป็น Over IP เข้ามาเนี่ยนะครับหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยยังต้องซื้อ license เพิ่มนะครับแต่ Super Micro ไม่ต้องเลยนะฮะรวมไปถึงมีพอร์ต USB นะครับอีก 2 พอร์ตที่เป็นแบบ 3.0 นะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างครบถ้วนนะครับสำหรับด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ วิธีการเปิดเครื่องนี้นะครับจะมีน็อตอยู่ 2 ตัวนะครับอยู่ที่มุมตรงนี้ทั้ง 2 ฝั่งนะครับซึ่งอันนี้ผมขันออกไปแล้วนะครับพอขัน2น็อตตัวนี้ออกนะครับด้านบนจะมีปุ่ม นะครับแล้วก็แค่กดนะครับเข้าไปแล้วก็สไลด์ข้างหลัง ยกขึ้นนะครับแค่นี้เองนะครับการเปิดฝาเคส เป็นไงบ้างครับเห็นอะไรข้างในบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาแตะกันเรื่องการ์ดจอเรามาเริ่มจากบริเวณด้านหน้าตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพัดลมนะครับระบายความร้อนแบบ Hot Swap ถอดออกได้ด้วยนะครับ แต่โดยหลักเราคงไม่ไปเปิดเครื่องถอดเล่นเนาะแต่ว่าเขาบอกว่าเป็น Hot Swap นะครับทั้งหมด 8 ตัว นะครับสเปค ตัวนี้นะครับให้พัดลมมาค่อนข้างเยอะเนี่ยซึ่งก็จะค่อนข้างตรงกับวัตถุประสงค์การใช้งานของเครื่องนะครับเนื่องจากว่าตัวเครื่องเนี่ยนะครับติดตั้งตัว CPU ที่จำนวน core เยอะมากนะครับแล้วก็ใส่การ์ดจอได้ถึง 8 ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพัดลมเองเนี่ยก็ต้อง แรงตามไปด้วยเพื่อที่จะได้ flow อากาศนะครับเอาความร้อน ออกไปยังด้านหลังเครื่องได้ทั้งหมดนะครับพัดลมตัวนี้นะครับผมดูจากสเปคมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่า จะมีความเร็วรอบเนี่ยอยู่ที่ 11.8K นะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึง 11.8 หรือ 11.5 ว่า นะครับ 11.5K ขออภัยนะครับตัวนี้ 11.5K นะครับหมายถึงว่าถ้ามันมีความร้อนสะสมอยู่ในตัวเคสเนี่ยเขาสามารถที่จะเร่ง speed ตัวเองมานะครับหมุนได้ถึงนะครับ 11,500 รอบต่อนาทีนะครับโอ้ผมถือว่ามันเยอะมาก นะครับแล้วติดตั้งให้ 8 ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราไม่ต้องกังวลละนะครับในเรื่องของความร้อนนะครับ ขยับมาด้านหน้านะครับมาตรงกลางเครื่องนะฮะตัวนี้เป็น CPU AMD EPYC นะครับเป็น CPU ที่ออกแบบมาใช้งานในเครื่องเซิร์ฟเวอร์โดยเฉพาะ นะครับตามสเปคนะฮะ CPU AMD EPYC เนี่ยนะครับเรามีถึง 64 core แล้วนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปข้างต้นเลย 64 core แต่ว่า install ได้ 2 ตัว หมายถึงว่าตัวแชสซีตัวนี้ตัวเดียวนะครับสามารถที่จะมีจำนวน core CPU สูงสุดถึง 128 core ที่เป็น Physical Core นะครับเรายังไม่ได้พูดถึงตัว HyperThread นะครับถ้าเราพูดถึง HyperThread เนี่ยนะครับหมายถึงว่าเครื่องเนี่ยนะครับจะมี core ถึง 256 core โอ้สุดๆนะครับเรามาทำงานที่เป็นพวก multitasking นะครับหรือว่าจริงๆใครนะมา run virtualize นะโหสุดยอด ผมว่าเครื่องนี้เครื่องเดียวเนี่ยครับเรา run กันเป็น100 VM ได้เลยนะฮะมาดูในส่วนของ slot Memory นะครับ เอาเมื่อกี้ CPU โทษทีผมขอเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันคือ CPU เนี่ยเขารองรับตัว Generation ที่ 3 แล้วนะครับเป็น 7000 นะครับ 7003 นะครับก็เป็นตัว Gen ใหม่นะครับของ AMD EPYC นะครับแต่ว่าตัวเครื่องก็ยังรองรับตัว 7002 อยู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วกันนะครับ ตัว slot Memory นะครับเดี๋ยวเรานับกันดูนิดนึงซิ นะครับ 32 สล็อต นะครับ 32 สล็อตที่เป็นแบบ DDR4 ECC นะครับรองรับ bus speed ถึงตัว 3,200 นะครับรองรับ bus speed ได้สูงสุดถึง 3,200 เลยนะฮะ ตัวนี้ตามสเปคเขาบอกว่าถ้าเราใส่ maximum เนี่ยนะครับจะได้ memory สูงสุดถึง8เทราไบต์ นะครับมีใครเคยเจอเครื่อง Server ใส่ memory 8เทราไบต์บ้างครับนะฮะตัวนี้ทำได้ นะครับถัดจาก CPU มานะครับเราสังเกตนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีสายไฟที่ เป็นแหล่งจ่ายพลังงานเนาะนะครับต่อมาให้กับตัว GPU ทั้งหมด 9 ชุดนะครับซึ่งถ้าเราดูให้ดีนะครับสายไฟแต่ละชุดเนี่ย แยกกันอิสระเลยนะครับทุกคนเนี่ยได้รับไฟที่จ่ายตรงมาจากเมนบอร์ด นะครับไม่มีใครนะที่มีใช้สายพ่วงกันเลยนะครับเพราะว่าหมายถึงว่าตัวเครื่องเนี่ยนะครับเขาดีไซน์เมนบอร์ดให้มีแหล่งจ่ายพลังงานเนี่ย ครบนะครับตามจำนวน maximum ตัว GPU หรือว่าตัวการ์ดจอที่เราใส่ได้นะครับก็คือมีทั้งหมด 8 ชุด นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจริงๆตัว recommend ที่เขา certify นะครับเขาจะรองรับพวกถ้าเป็นการ์ดจอระดับพวก Enterprise นะครับก็อย่างเช่นพวก NVIDIA Quadro นะครับหรือว่าถ้าเป็นตระกูล AMD เนี่ยก็จะเป็นพวก AMD Instinct นะครับวันนี้ใน compatible list นะครับการ์ดจอเนี่ยที่เป็น Enterprise นะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนิดนึง NVIDIA เนี่ย Quadro เนาะนะครับอย่างพวกตัว RTX อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับหลากหลายรุ่นเลยนะครับหลายพันซีรีส์4,000ซีรีส์6,000ซีรีส์ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวก NVIDIA A100 นะครับ V100 นะครับ A40 หรือว่า T4 นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว GPU ที่อยู่ใน compatible list นะครับของทาง Super Micro Mainboard รุ่นนี้ นะครับเพียงแต่ว่านะครับถ้าสังเกตให้ดีนะครับวันนี้ผมใส่การ์ดจอตัวไหนมานะครับเป็น GeForce นะครับซึ่งการ์ดจอตัวนี้เป็นการ์ดจอในระดับของอาจจะบอกว่าเป็น consumer ก็ได้นะครับเป็น gaming นะครับซึ่งข้อดีนะครับก็คือว่าราคาถูกมาก ถ้าเราเทียบเนี่ยจำนวน core ของ GPU นะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวการ์ดที่เป็นพวก Quadro แล้วเนี่ยนะครับในระดับจำนวน core ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยตัว GeForce เนี่ยราคาถูกกว่าเป็นครึ่งเลย นะครับผมก็ถือว่าเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปทำงาน AI Deep Learning นะครับ High Performance Computing ต่างๆ แต่ว่า budget ค่อนข้างประหยัดเนี่ยผมแจ้งได้เลยว่าเราสามารถเอา RTX GeForce มาใส่ได้นะครับตัวนี้นะครับเราใส่ตัวรุ่น นะครับที่เป็น 3080 มาทั้งหมด 8 การ์ด สังเกตให้ดีนะครับแต่ละตัวเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่า Double Width นะครับหมายถึงว่า 1 การ์ดเนี่ย เราใช้ไป 2 สล็อต นะครับ2สล็อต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 หมดเลยนะครับมันก็จะมาแบบแน่นๆเต็มๆอย่างนี้นิดนึงเพียงแต่ว่าถ้าเรามีการ์ด GPU นะครับที่เป็นแบบ Single Width นะครับหรือว่าเป็นสล็อตเดียวก็สามารถติดตั้งได้นะครับมันก็จะมี space เพิ่มมากขึ้นด้วย นะครับ การที่เราดีไซน์นะครับใส่การ์ดจอเต็มๆแบบนี้นะครับ ตัว เขาเรียกว่า ลักษณะของตัวการ์ดเองเนี่ยที่ผมเลือกใช้นะครับที่ผม config ให้ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นการ์ดในลักษณะที่เราเรียกว่า blower นะครับถ้าเราสังเกตนะครับตัวการ์ดเนี่ยมันจะมีช่องระบายอากาศออกด้านหลัง นะครับ ช่องระบายอากาศออกด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับ ถามว่าถ้าเราใช้การ์ดจอธรรมดานะครับที่มันมีพัดลม 3 ตัวหมุนวุบอยู่ข้างในเนี่ยใช้ได้ไหม จริงๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าการระบายความร้อนเนี่ยเราต้องพึ่งพัดลม นะครับที่เป็น System Fan ตรงกลางเนี่ยเยอะเป็นพิเศษนะครับในการ flow ลมออก แต่ว่าถ้าเรา config แล้วเราเลือกตัว การ์ดจอที่มันเป็น blower style แบบนี้นะครับความร้อนจาก GPU เนี่ยจะโดนผลักออกด้านหลังทันทีเลยนะครับไม่มาออกันอยู่ภายในตัวเครื่องนะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพในเรื่องของการ flow อากาศเนี่ยทำได้ดีกว่าการ์ดจอที่ขายกันอยู่ทั่วๆไปนะครับอันนี้เป็น trick ละกันนะครับซึ่งถ้าลูกค้าคนไหนเนี่ยนะครับสนใจเครื่องที่ต้องการติดตั้ง GPU เยอะแบบนี้นะครับ QuickServ เราจะ config การ์ดลักษณะนี้ให้หมดเลย นะครับซึ่งการ์ดลักษณะนี้ก็จะมีราคาสูงกว่านะครับการ์ดที่เป็นพัดลมธรรมดา นะครับอยู่พอสมควรนะครับแต่เราเลือกให้นะครับเพราะว่าเพื่อประสิทธิภาพแล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวขึ้นนะครับแต่อีกนิดนึงในเรื่องของ GPU นะครับ ปัจจุบันสล็อตเนี่ยนะครับ เป็น X6 นะครับเราเห็นแล้วสล็อตเป็นสล็อตขนาดปกติที่เราติดตั้งพวก GPU กัน แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับคือ CPU รุ่นใหม่ของ AMD เนี่ยนะครับเขาวิ่ง bus PCI Express ที่เป็น Gen 4 แล้ว นะครับซึ่งถ้าเราเทียบกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ Intel Xeon ที่เป็น Gen 2 นะผมพูดถึง Gen 2 ก่อน Gen 2 เขายังไม่ support นะครับแต่ว่าปัจจุบันณวันที่เรารีวิวตอนนี้นะครับ Intel ออกตัว Xeon ที่เป็น Scalable Gen 3 ออกมาแล้ว ซึ่ง Gen 3 เขาเพิ่งจะมา support ตัว PCI Express ที่เป็น Gen 4 แต่ว่าผมต้องบอกว่า AMD เนี่ยทำได้มาเป็นปีแล้ว นะครับก็ AMD ผมถือว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะครับถ้าเราจะมาเน้นงานในเรื่องของพวก AI หรือว่า High Performance เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวหลักเลยที่อยากให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกใช้นะครับเพราะว่าจำนวน core ที่เยอะนะครับประสิทธิภาพที่ดีกว่า แล้วก็ราคาที่ผมมองว่ามันสมเหตุสมผลกว่า นะครับยังไงก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับหลายๆท่านเองก็อาจจะยังมีความกังวลเรื่องของการเลือกใช้ CPU ของ AMD นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมนะผมยังแนะนำให้ใช้ตัว AMD EPYC นะครับในเรื่องของราคาและก็ประสิทธิภาพที่สมเหตุสมผลนะครับ โอเค ผมว่าน่าจะครบถ้วนนะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ตัว AS4124GS นะครับโมเดลย่อย TNR ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีความสนใจนะครับสินค้าที่ต้องการการประมวลผลสูงๆแบบนี้นะครับไปทำ AI นะครับย้ำเตือนนิดนึงทำ Deep Learning ต่างๆนะครับหรือว่าจะใช้ในเรื่องของ High Performance Computing เนี่ยซึ่ง มหาลัยหลายที่นะครับก็เป็นลูกค้าของทาง QuickServ นะครับซึ่งก็จะไปตอบโจทย์อาจารย์หลาย ๆ ท่านที่ต้องการเอาไปทำเรื่องของงานวิจัยต่างๆนะครับก็ลองดูนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมนะครับหรือว่าทีมงานฝ่ายขายของทาง QuickServ ได้เลยนะครับแล้วผมจะช่วยออกแบบให้นะครับซึ่งต้องเรียนว่าราคานะครับ competitive มากนะครับถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่งที่เป็น Interbrand นะครับที่เราอาจจะรู้จักกันดี ราคาตรงนี้น่าจะถูกกว่าเป็นครึ่งนะครับถ้าอาจารย์ท่านไหนนะครับหรือว่าผู้สนใจท่านไหนเนี่ยมองถึงนะครับตัว เครื่องลักษณะนี้อยู่พอดีนะครับแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลเนี่ยลองดู Super Micro นะครับน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ แล้วมาพบกันนะครับในการรีวิวสินค้าในตัวถัดไปนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ